กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ธันวาคม67ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเสี่ยงฝันเห็นผีที่ตายไปแล้วผีหน้าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นผูกคอตาย เพิ่นมางานกฐิน แล้วเพิ่นก็มาบอกเลข3โตเด็ดๆค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อเสี่ยงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พ่อเสี่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเสียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
จะเลื่อนจะเลื่อนลูกเจ้า
สาธุสาธุครับ
พ่อเสี่ยง
ครับ
หมู่ผี
ครับ
<laughs> แม่นตัว หมู่ตายที่จากวัดสุคนแล้วมีแต่หมู่ผี
ฝันดี ครับ
เออ
งวดงวดก่อนๆนั่นก็บ่ต้องกลับเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่น ตัวงวดหนึ่งหันสุยครับท่านผู้ชมให้ไป28ออก38 ขึ้นแต้มหนึ่งโอ้ยสุยนิดเดียว
ครับ ครับ
มันก็เป็นธรรมดานะบอยแอมเนาะเขามา2-3 งวดแล้วมันก็ลดไปก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ครับเพราะว่าเขามาหลายงวด ครับ
เอางวดนี้เอาใหม่เนาะครับท่านผู้ชม มาฟังเบิ่งว่างวดนี้สิมีผีหรือบ่คุณพ่อ
พ่อเสียงพระเอกหมอลำเก่า
อืม
เอ้ยเสียงดีอีกเนาะครับพ่อเทือง
แม่นครับ
ร้องเพลงก็ม่วน ครับ
ฝันว่าจังไดพ่องวดนี้
โอ้ยหัวน้องฝันก็ฝันหลายอยู่นี่แต่ว่าฝันตัวเป็นเอกเป็นเบอร์ฝันว่าเกี่ยวแก่กับไอ้ พ่อใหญ่เจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่เจ้าของนี่เราตายแต่เหลืองน่ะล่ะตายอยู่เกาะสมุยพุ่นแล้วผูกคอตาย ผูกคอตายอยู่เกาะสมุยพุ่นเราขึ้นมาหาฝัน เราขึ้นมานี่เรากดว่านี่ล่ะ มาบุญนันซีโอบุญกฐินมาบุญกฐินเพิ่นได้ว่ามาบุญกฐินน่ะก็เด้อมาแวะบอกลูกหลานลูกกูก็สิลงเมื่อว่า เพิ่นน่ะผูกคอตายอายุเพิ่นช่วงนั้นย่างก็สิเพิ่นตายก็สิว่างไอ้6 70เลยล่ะ70กว่าปี
เอ้า70 ปีแล้ว
อืมโอ้หลายเติมเติบเลยเนาะ
วาง 70 71 2นี่ล่ะวางนี่ล่ะ
อืม
อายุเพิ่นช่วงเพิ่นเสีย
แม่นแม่นวางนี่ล่ะ
อ๋อผูก
อืม
แล้วผูกคอตาย
คอตาย ครับ
ผูกคอตายวิคอสมุยผูกคอตายอายุนี่ล่ะวาง72นี่ล่ะ71จ้าง 72คำว่า72ก็ว่าได้ที่ว่า 71ก็ว่าได้นะมันอยู่ก้ำกึ่งนะ
อืม ครับ
ครับ
ครับผม
นี่ล่ะ ฝันเพิ่นมาบุญกฐินมาฮอดเพิ่นมาแวะหาลูกหาหลานมาซั่นแวะหาข้าวเดียวนึงดอก มาถึงว่าเป็นหยังคือสิเมื่อไว้เดี๋ยวพ่อใหญ่โอ้ยกูตั้งแวะมาบอกเด็กสู้ซื้อดอกกูสิเมื่อแล้วว่าซั่น ห่วยตัวไหนแล้วว่าซั่น
อืม
เด็กจะเอา ให้ยักตัวแล้วพ่อใหญ่เอา3ตัวไปด้วยว่าซั่นกูก็สิเมื่อดอกเพราะว่าอยู่เกาะสมุยเขาซื้อแต่เด็ก3ตัวแล้วว่า
โอ
ครับ
เด็ก2 ตัวบ่เขาบ่ซื้อคือบ้านเขาเลยแล้วว่า
้
น้อยๆ ครับ
เขาซื้อที่เด็ก3ตัวเกาะสมุย
โอ้บ่ครับ
ตัวไหนตัวไหนพ่อใหญ่ว่าซั่น527เท่านั้นเด้อ เว้าเราไปโลดว่าท่านนี่เว้าหยังกันเว้าเท่านั้นเอง
ครับ
เว้าก็ไปโลดเห็นเพราะว่าแปลกนี่ แล้วมาบอก
527
527
อายุ
อายุว่าง 71 72นี่ล่ะว่างนี่ล่ะอายุก็สูสีกันนี่ล่ะ
71 72 ก็ซ้ำๆกันเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
ซ้ำกับเราบอกนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าห่วยเจ้าของตื่นขึ้นมาก็ห่วย ว่า บางหันก็28บางหันก็ ยังไปซื้อ
ซื้อแต้มหนึ่ง
ลอตเตอรี่ไว้ได้บางหัน
ครับ
ใบหนึ่งอยู่ได้
ครับ
มันบอกเขาซะมันก็เข้า 38เที่ยวนี้ว่าไอ้527ว่า
ครับ ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวที่พี่น้าเอาเรื่อง527นี่52 25 57 75หรือ27 72อยู่หันละหมุนเอา
ตัดเอาบ่พอ
แม่นจัดเอาซะเนี้ย
ตัดเอาเนาะ
แม่น
2772 2552 จังซี่นี่7
นั่นเสร็จแล้วฝันก็ได้
ผีผู้เพิ่นเคยบอกเลขถือก็บ่มาเลย
บ่เดี๋ยวมาบอกทุกเทื่อละพุทธเทื่อกันหายไปเลย
ผู้ละเทื่อก็หายไปเลย
แม่นหายไปเลยพวกผมเคยบอกถูกๆมาแต่เก่าก็หายไป
ครับ ครับ
อันหลานชายก็บ่มาเนาะ
บ่
ผู้หลานชายน่ะเพิ่นเราก็บอกถูกอยู่เด้ตอนนั้น
นี่ แม่น
หลานชายผูกคอตายน่ะ
จังว่ามิดกีดีไปเลยเนี่ย
ครับ เอ้าผูกคอตายหลายเนาะครับพ่อเทือง
แม่น
ห่วยตายหลาย
หลานก็ตกน้ำตายแล้วเนาะคลิปนั่นเนาะ
ตกน้ำตายหมอหนึ่งลูกหมอคุ้ม ก็มาหมอรองนั่นก็ผูกข้อตาย หมอรองผูกข้อตายก็มาพญาเนี่ยนี่ก็ผูกข้อตาย นี่ ตายหลายตัว
เนาะเอา
พวกผูกข้อตาย
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สมุยบ่เป็นจั่งใดไปผูกคอตายอยู่พุ่น
เพิ่นก็อยู่เกาะสมุยสมัยตะกี้อยู่เกาะสมุยเครื่องนั่นล่ะแล้วไปอยู่เกาะสมุย ไปอยู่เกาะสมุยเลยก็จักนี้ไปหาอย่างเดียวเฮาก็บ่จัก ได้ยินว่าโทรมาว่าพญาเนี่ยตายเด้อว่าซั่นผูกข้อตายขึ้นนี่ว่าซั่นเปรียบเทียบช่วงนั้นไอ้ว่าซั่นแหม
พี่น้องโทรมาบอกเอา
แม่นพี่น้องโทรบอก
มันอยู่ไกลเนาะ
แม่นอยู่ไกลผู้ใหญ่ก็อยู่ผีเว้ยผู้บนผี
โอ้แต่เพิ่นก็มียังมีเงินค่ารถมาหาพอเสี่ยงอยู่เนาะ
ก็ แม่น โอ้ย
ครับ
ผีก็ยังมีเงินมาอยู่เนาะ
ครับเพิ่นมาให้โชคใหญ่แล้วล่ะครับงวดนี้
มาบุญกฐินว่าซั่นมาบุญกฐินได้สิมาแวะบอกสิเมื่อเด้อมาแวะบอกหลานว่าซั่น
ครับ
มาบุญกฐิน เมื่อมาแวะบอกหลานก็มาบอกเด้สิเมื่อว่า
มาบุญกฐินว่าซั่น
เห็นเพราะว่าแบบนี้ได้แต่ว่าหังจักว่าพญาเนี่ยอยู่ครับอยู่
ครับครับ
ก็เท่านี้เดียว ตัวสิเป็นเด็กเป็นหวยม่วนก็ฝันมันบ่เป็นแต่เป็นมันบ่เป็นแต่เป็นเด็ก
อืมครับ ครับหน้าตัวเลขของพอเสี่ยงครับ
เนาะครับผมเนาะ ตัวเลข
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชม527 527ตัดหน้าตัดหลังเหลงค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1ธันวาคม67ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิพาไปเบิ่งของดีเนาะค่ะเนาะมีของดีมาฝาก FC ค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมมาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ